นางลากไหวไหมเอ่ย สู้ไม่สู้ ไหวไม่ไหว ขอเสียงหน่อย
โบกไม้โบกมือหน่อยครับทักทายกล้องหน่อยครับทางบ้านกำลังให้กำลังใจทุกคนเลย
กินข้าวหรือยังจ๊ะ กินข้าวหรือยังจ๊ะ
ขบวนนี้ไปไวมากเลยนะคะสำหรับเรือพนมพระทางบกวัดบางสาวค่ะตัวเรือนั้นทำมาจากไม้กระท้อนค่ะ ค่ะ
ถ้าลากขนาดหน้าผมไม่เอาแล้วนะครับ ไม่ไหวนะครับ
สำหรับเรือพนมพระวัดบางงอนค่ะตัวเรือทำมาจากไม้อัดฉลุ ลวดลายสวยงามนะคะส่วนหน้าจะเป็นหงส์ในวรรณคดีส่วนกลางประกอบไปด้วยบุษบกพระปรางพุ่มบาทและส่วนหลังเป็นหางหงส์ในวรรณคดีค่ะ
ครับผม และก็กำลังจะเคลื่อนผ่านไปนะครับสำหรับวัดบางงอนนะครับ และที่จะใกล้เข้ามานะครับ
ค่ะ
เป็นลำดับที่
เป็น
76 ครับ
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับหมายถึ
สีชมพูหวานมาเลยค่ะ
งว่าจะค่ำลงทุกทีแล้ว
พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะตอนนี้
บรรยากาศดีน่าเดินครับตอนนี้แน่นอนครับผม
ใช่ค่ะอากาศดีมากๆนะคะลมเย็นสบาย
ครับสำหรับลำที่76ครับ
ลำดับที่ 76 ค่ะ
ลำที่ 76 นะครับเรือพนมพระทางบกสำนักสงฆ์ถ้ำเขาสามหน้าครับ
ค่ะตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 9 ตำบลท่าแพ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน